ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการ ท่องโลกไบเบิล ทางช่อง BibleStep เดินทางไปสู่เรื่องราวที่สนุกและน่าค้นหาในโลกพระคัมภีร์ไบเบิลไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะคะ กับการเจาะลึกเรื่องราวในพระคัมภีร์กับเรา วันนี้เราจะมาคุยกันต่อในปฐมกาลบทที่ 30 มาดูกันว่าเรื่องราวครอบครัวของยาโคบจะเป็นยังไงต่อ
ครับผม หลังจากตอนที่แล้วที่ยาโคบทำงานเพิ่มอีก 7 ปี จนได้แต่งงานกับราเชลสมใจ แต่เรื่องในบ้านมันยังไม่จบง่ายๆครับ
ใช่ค่ะ พอเข้าบทที่ 30 นี่เปิดมาก็ดราม่าเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เปิดมาข้อแรกก็คือนางราเชลเห็นพี่สาวตัวเองคือเลอาเนี่ยมีลูกให้ยาโคบไปแล้วตั้ง4 คน แต่ตัวเองก็ไม่มีลูกสักที
ก็คงอิจฉามากเลยสิคะเนี่ย
อิจฉาแรงเลยครับ เพราะสมัยนั้นเรื่องนี้มันใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ
โอ้โหสำคัญที่สุดเลยค่ะ การมีลูก โดยเฉพาะลูกชายนี่คือสถานะทางสังคม การสืบทอดตระกูลเลยนะ ความกดดันนี่มหาศาลจริงๆ
ในพระคัมภีร์บันทึกไว้เลยว่าราเชลเนี่ยถึงกับไปพูดกับยาโคบเลยนะว่าขอให้ข้าพเจ้ามีบุตรด้วยหาไม่ข้าพเจ้าจะตาย
โห พูดแรงขนาดนั้นเลย แล้วยาโคบว่าไงคะ เจอภรรยาสุดที่รักพูดแบบนี้
ยาโคบก็โกรธเหมือนกันนะครับตอบกลับไปทำนองว่านี่มันเรื่องของพระเจ้าหรือเปล่าเขาจะไปทำอะไรได้เราเป็นเหมือนพระเจ้าหรือที่จะไม่ให้เจ้ามีผู้บังเกิดจากครรภ์อะไรแบบนี้
แหม ตอบแบบเหมือนปัดๆไปนิดนึงนะคะ
ก็อาจจะฟังดูเป็นแบบนั้นในมุมของราเชลนะครับแต่ก็สะท้อนความเชื่อตอนนั้นว่าเรื่องลูกเนี่ยพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้
ค่ะ แล้วทีนี้ราเชลทำยังไงต่อล่ะคะ ในเมื่อสามีก็ช่วยไม่ได้
เธอก็เลยหันไปใช้วิธีตามธรรมเนียมปฏิบัติในยุคนั้นครับคือยกบิลฮาสาวใช้ประจำตัวของเธอเองนั่นแหละให้ไปเป็นภรรยาของยาโคบ
อ๋อ ให้สาวใช้มีลูกแทนตัวเอง
ใช่ครับเพื่อว่าลูกที่เกิดจากบิลฮาเนี่ยจะได้นับเป็นลูกของราเชลเอง
มีแบบนี้ด้วย แล้วได้ผลไหมคะ
ได้ผลครับบิลฮาก็ตั้งท้องแล้วก็คลอดลูกชายคนแรกให้ยาโคบชื่อว่าดาน
ดาน
ครับซึ่งราเชลก็บอกว่าชื่อนี้หมายถึงพระเจ้าได้ตัดสินความให้นางแล้วเหมือนกับว่าพระเจ้าเข้าข้างเธอแล้ว
เหมือนเป็นการประกาศชัยชนะเล็กๆนะคะ
ยังไม่พอครับไม่นานบิลฮาก็คลอดลูกชายคนที่สองอีกชื่อนัฟทาลี
ค่ะ
คราวนี้ราเชลพูดชัดกว่าเดิมอีกบอกว่าข้าพเจ้าปล้ำสู้กับพี่สาวและข้าพเจ้าได้ชัยชนะแล้ว
โอ้โห อันนี้คือประกาศสงครามการแข่งขันกันชัดๆเลยนะคะเนี่ย
ชัดเจนเลยครับว่านี่คือการแข่งกันมีลูกกับเลอาโดยตรง
แล้วฝั่งพี่สาวล่ะคะ นางเลอาเห็นน้องทำแบบนี้แล้วยอมเหรอคะ
ไม่มีทางยอมครับพอเลอาเห็นว่าตัวเองเนี่ย หยุดมีลูกไปพักหนึ่งแล้วเห็นวิธีของน้องสาวมันได้ผล เธอก็เลยทำบ้าง
ทำยังไงคะ
ก็ยกศิลปะสาวใช้ของตัวเองให้ยาโคบเป็นภรรยาอีกคนเหมือนกัน
เอาละสิ กลายเป็นศึกสาวใช้ซะแล้ว
ครับผม ศิลปะก็คลอดลูกชายให้ยาโคบอีก2คน ชื่อกาดกับอาเชอร์ กาดนี่แปลว่าโชคดี อาเชอร์แปลว่าความสุขเลอาก็คงรู้สึกดีขึ้นมาบ้างนะครับ ถึงจะเป็นลูกของสาวใช้ก็เถอะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้ยาโคบก็มีลูกชาย4 คนจากเลอา2 คนจากบิลฮา แล้วก็อีก2 คนจากศิลปา รวมเป็น 8 คนแล้วสิคะ
ใช่ครับ แต่เรื่องการแข่งขันยังไม่จบแค่นี้นะครับ
แต่ทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือเรื่องผลไม้
อ๋อ มะเขือดูดาอิมใช่ไหมครับ ที่รูเบนลูกของเลอาไปเจอมา
ใช่ค่ะ มะเขือดูดาอิมหรือแมนเดรกเนี่ย คนสมัยนั้นน่ะเขาเชื่อกันว่าผลของมันจะช่วยให้ผู้หญิงตั้งท้องได้ง่ายขึ้น หรือบางทีก็ว่าช่วยกระตุ้นความต้องการทางเพศอะไรทำนองนั้น
อ๋อ เป็นความเชื่อสมัยนั้น รูเบนลูกชายคนโตของเลอาเนี่ยเขาไปเจอผลนี้ในทุ่งนาก็เก็บมาให้แม่ พอราเชลเห็นเข้าก็อยากได้มาก เลยไปขอจากเลอา
แล้วเลอาให้ไหมคะกำลังแข่งกันอยู่แท้ๆ
ตอนแรกก็ไม่ให้สิครับ เลอาก็ต่อว่าเลย บอกว่านี่น้องแย่งสามีพี่ไปแล้ว ยังจะมาเอาผลไม้ของลูกพี่ไปอีกหรอ
อือหือ
ราเชลก็เลยยื่นข้อเสนอแบบว่าสุดๆเลย คือบอกว่าถ้ายอมให้มะเขือดูดาอิมเนี่ย คืนนี้จะยอมให้ยาโคบไปนอนกับเลอา
ฮะ เอาจริงนี่คะเนี่ย ใช้ผลไม้แลกคิวสามี โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ
ครับผมเป็นดีลที่น่าทึ่งมากในบริบทนั้น
แล้วสรุปว่ามะเขือเนี่ยมันได้ผลไหมคะ เลอาได้ลูกเพิ่มไหม
พระคัมภีร์ไม่ได้บอกตรงๆนะครับว่าเป็นเพราะมะเขือหรือเปล่าแต่บอกว่าคืนนั้นยาโคบก็ไปนอนกับเลอาจริงๆ แล้วก็บอกว่าพระเจ้าทรงสดับฟังเลอา
ค่ะ
ทำให้นางตั้งครรภ์อีกครั้ง คลอดลูกชายคนที่5ชื่ออิสสาคา
อิสสาคา
ครับ ซึ่งเลอาบอกว่าชื่อนี้หมายถึงพระเจ้าประทานสินจ้างให้เพราะนางได้ยกสาวใช้ของนางให้สามี
อ๋อ เหมือนเป็นรางวัลตอบแทน
ใช่ครับ แล้วก็ยังไม่หยุดแค่นั้น มีลูกชายคนที่6ต่อชื่อเซบูลุน แล้วต่อมาก็มีลูกสาวคนแรกด้วยชื่อดีนา
เท่ากับว่าตอนนี้เลอากลับมานำในการแข่งขันอีกครั้ง มีลูกเองถึง 6 คน บวกกับลูกสาวอีกหนึ่ง
ครับผม แต่เรื่องราวยังไม่จบครับ หลังจากนั้นในที่สุด
ในที่สุด
พระเจ้าก็ทรงระลึกถึงนางราเชลและทรงเปิดครรภ์ของนางตามที่นางปรารถนามาตลอด
ในที่สุด จากการรอคอยแข่งขัน ต่อรองสารพัดในที่สุดราเชลก็ได้มีลูกของตัวเองจริงๆเสียที
ใช่ครับ นางตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายชื่อโยเซฟ
โยเซฟ ชื่อนี้คุ้นๆนะคะ
ครับ ซึ่งมีความหมายสำคัญมาก ราเชลบอกว่าพระเจ้าทรงโปรดยกความอดสูของข้าพเจ้าไปเสีย แล้วนางก็ยังหวังต่ออีกว่า พระเจ้าจะโปรดเพิ่มบุตรชายอีกคนให้ด้วย
ค่ะ ถึงตรงนี้ยาโคบก็มีลูกชายแล้วทั้งหมด 11 คน จากภรรยา2คนกับสาวใช้อีก2คน โอ้โห กลายเป็นครอบครัวใหญ่มากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ นี่เป็นแค่เรื่องราวในช่วงต้นถึงกลางๆของบทที่ 30 เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งมันสะท้อนอะไรหลายอย่างมากๆ ทั้งเรื่องการแข่งขัน ความปรารถนาอย่างแรงกล้าของผู้หญิงในยุคนั้นที่จะมีลูกชาย
ค่ะ แล้วก็ความเชื่อต่างๆด้วยนะคะ
ครับผม แล้วที่สำคัญคือบุตรชายเหล่านี้แหละครับ ที่ในเวลาต่อมาจะกลายเป็นต้นกำเนิดของชนชาติอิสราเอล 12 เผ่า ซึ่งจุดเริ่มต้นก็มาจากสถานการณ์ในครอบครัวที่ ค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยการแข่งขันจริงๆ
มาดูกันต่อนะคะ หลังจากที่ราเชลคลอดโยเซฟแล้วเนี่ย ยาโคบก็คงรู้สึกว่าพอแล้วล่ะ ถึงเวลาต้องกลับบ้านเกิดสักที
ครับผม
ก็เลยไปหาลาบันบอกว่า ผมขอลาออกนะครับ
อือฮึ
ขอลูกๆภรรยาที่แบบทำงานแลกมาคืนมา แล้วก็จะกลับบ้านแล้ว
ครับ
ท่านก็รู้นี่นาว่าผมรับใช้ท่านมาดีแค่ไหนตลอดหลายปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ คือตอนนั้นลาบันนี่แบบไม่อยากให้ไปเลยจริงๆนะ
หรอคะ
ครับพอรู้อยู่แก่ใจเลยว่าที่ตัวเองรวยขึ้นมาเนี่ยมันเพราะพระเจ้าอวยพรตัวเองผ่านยาโคบนี่แหละ ก็เลยรีบรั้งไว้เลย บอกว่าเฮ้ยอยู่ต่อเถอะอยากได้ค่าจ้างอะไรยังไงว่ามาเลย
อารมณ์แบบเจ้านายที่รู้ว่าพนักงานคนนี้เก่งมากไม่อยากให้ออกเด็ดขาด
ประมาณนั้นเลยครับ
เสียดายแย่เลย <laughs> ยาโคบก็เลยเหมือนถือโอกาสนี้ทวงบุญคุณนิดๆไหมคะ แบบว่าแอบลุงก็เห็นตอนผมมาใหม่ๆเนี่ยลุงมีสมบัตินิดเดียวเองนะ
ใช่ใช่
แต่ดูตอนนี้สิมันเพิ่มพูนมหาศาลขนาดไหนตั้งแต่ผมมาช่วยดูแลเนี่ย แล้วนี่เมื่อไหร่ผมจะได้สร้างเนื้อสร้างตัวให้ครอบครัวตัวเองบ้างล่ะครับขอไปตั้งตัวบ้างเถอะอะไรประมาณนี้
จุดนี้ยาขอบฉลาดมากนะครับ คือเขาไม่ได้ขอเงินเดือนเป็นตัวเลขตรงๆ แต่เสนอดีลที่แบบฟังดูแปลกมากเลย
ยังไงคะ
บอกลาบันว่า ไม่ต้องให้อะไรผมเลย แค่นับจากนี้ไปนะ ถ้ามีลูกแกะลูกแพะตัวไหน ในฝูงของลุงเกิดมาเป็นลายเป็นจุด เป็นด่างหรือว่าสีดำล้วนๆ พวกนั้นน่ะยกให้ผมเป็นค่าจ้างไป
อ้าวแล้วที่เหลือล่ะ
ส่วนตัวสีเรียบๆสีขาวๆอะไรพวกนั้นก็เป็นของลุงไปเหมือนเดิม
โหฟังแวบแรกนี่เหมือนยาโคบยอมเสียเปรียบเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
เพราะปกติสัตว์สีแปลกๆลายๆแบบนี้มันเกิดน้อยมากๆในฝูงใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เหมือนแบบวัดใจกันไปเลยว่ายาโคบจะไม่ตุกติกไม่โกงแน่
แต่ลาบันนี่สิคะโอ้โห สุดยอดเลยพอตกลงปุ๊บ
ครับผม
ในวันนั้นเลยนะ ลาบันรีบไปคัดสัตว์ตัวผู้ตัวเมียทุกลายทุกจุดทุกสีดำที่มีอยู่ในฝูงตอนนั้น ทั้งหมดออกมาทันทีเลย
โหเร็วมาก
แล้วก็ให้ลูกชายตัวเอง พาหนีไปไกลลิบเลย แบบต้องเดินทาง3 วัน เหลี่ยมจัดจริง
ใช่ครับ เหลี่ยมจริง ๆ แต่ว่าเกมนี้ยาโคบเขาอ่านขาดครับ เขามีแผนซ้อนแผนไว้อยู่แล้ว
ๆ จริงเหรอคะ ยังไง
ยาโคบก็ไปตัดกิ่งไม้สดๆมา พวกต้นไม้ชื่อแปลกๆหน่อย ต้นไคต้นสลา ต้นเกาลาด
อือหือ
แล้วก็ปอกเปลือกไม้พวกนั้น ให้มันเป็นลายทางขาวๆสลับกับสีเปลือกเดิมของมัน
อ๋อ ให้เป็นลายๆ แล้วเอากิ่งลายๆนี้ไปทำอะไรต่อคะ
เขาก็เอาไปวางไว้ตรงรางน้ำที่ฝูงสัตว์มันจะมากินน้ำกัน
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่ที่มันผสมพันธุ์กันพอดีด้วย
เอ๊ะ อันนี้เหมือนเป็นแบบใช้พลังจินตนาการหมู่เหรอคะ ให้แม่แพะแม่แกะเห็นลายตอนกำลังผสมพันธุ์กันแล้วลูกจะออกมาลายตามที่เห็นเหรอ
อืม
มันจะ work ได้ยังไงคะในทางวิทยาศาสตร์ปัจจุบันสีขนลายมันน่าจะมาจาก
ยีนไม่ใช่หรอ
ถูกต้องครับ ถ้าตามหลักพันธุศาสตร์ปัจจุบันเนี่ย ลักษณะภายนอกมันถูกกำหนดโดยยีน ไม่ใช่สิ่งที่แม่เห็นตอนตั้งท้องหรือตอนผสมพันธุ์
ใช่ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องนี้วิธีของยาโคบมันดันได้ผลจริงไงครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ ซึ่งมันก็อาจจะมองได้หลายมุมนะ คือหนึ่งอาจจะเป็นการแทรกแซงเหนือธรรมชาติไปเลย พระเจ้าอวยพรยาโคบโดยตรงให้เป็นแบบนั้น
อ๋อ พระเจ้าช่วย
หรือ2คือยาโคบอาจจะไม่ได้พึ่งแค่กิ่งไม้อย่างเดียว เขาอาจจะมีความรู้เรื่องการผสมพันธุ์สัตว์อยู่แล้ว ว่าต้องจับคู่พ่อแม่แบบไหนนะ ถึงจะมีโอกาสได้ลูกลายๆสูง
อืม เข้าใจได้
ๆ แล้วก็ใช้เรื่องกิ่งไม้เนี่ยเป็นเหมือนกุศโลบาย หรืออาจจะแค่บังหน้าลาบัน หรือเสริมความมั่นใจตัวเองอะไรทำนองนั้น
อืม ก็น่าคิดนะคะ แล้วมีอะไรน่าสนใจอีกไหมคะกับวิธีนี้
มีจุดสำคัญมากๆเลยครับ คือยาโคบเนี่ยเขาจะวางกิ่งไม้ลายๆนี้ เฉพาะตอนที่สัตว์ตัวที่แข็งแรงมาผสมพันธุ์เท่านั้น
อ๋อ เฉพาะตัวแข็งแรงเหรอคะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นตัวที่ดูอ่อนแอเนี่ยเขาจะปล่อยให้มันผสมพันธุ์กันไปตามปกติเลย ไม่ต้องดูกิ่งไม้
อ๋อ เก็ตเลย แปลว่าลูกสัตว์ลายๆ จุดๆ ด่างๆ ที่เกิดมาตามข้อตกลง ซึ่งกลายเป็นของยาโคบเนี่ย
ครับ
ก็เลยมีแต่พวกลูกสัตว์ที่แข็งแรงรุ่น top ๆ ทั้งนั้นเลยสิคะ
ถูกต้องครับ
ส่วนพวกลูกสัตว์สีเรียบๆ ที่อาจจะอ่อนแอกว่าก็ตกเป็นของลาบันไปโดยปริยาย โอ้โห นี่ไม่ใช่แค่ได้จำนวนตามสัญญา แต่ยังได้คุณภาพเน้นๆ อีกต่างหาก
ใช่เลยครับ
ยาโคบพลิกเกมจากคนที่โดนเอาเปรียบมาตลอด ให้กลายเป็นต่อรองได้อย่างเหนือชั้นจริง
ใช่แล้วครับ ผลลัพธ์ก็คือยาโคบก็เลยร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วมาก
ๆ ค่ะ
มีฝูงแพะแกะเยอะแยะมากมาย มีคนรับใช้ชายหญิง แล้วก็มีอูฐมีลาเป็นของตัวเองเพียบเลย
โอ้โห ครบเลย
ครับ ครบเลย พร้อมเต็มที่สำหรับการเดินทางกลับบ้านเกิดแล้ว
สรุปตอนนี้นะคะ ยาโคบที่อยากกลับบ้านเต็มแก่แล้วเนี่ย ก็ได้ใช้ทั้งความฉลาด ความอดทน แล้วก็กลยุทธ์ที่ต้องบอกว่า เหนือเมฆจริงๆ
ครับ เหนือเมฆมาก
ในการต่อรองแล้วก็สร้างตัวจากศูนย์เลยแม้ว่าจะอยู่ภายใต้เจ้านายอย่างลาบันที่แบบจ้องจะเอาเปรียบตลอดเวลา
ใช่ครับ
เขาผสมผสานทั้งความเข้าใจในธรรมชาติ อย่างเรื่องการผสมพันธุ์สัตว์ แล้วก็อาจจะรวมถึงความเชื่อมั่นในวิธีของตัวเอง หรืออาจจะเป็นการทรงนำจากพระเจ้าด้วยมั้งคะ
เป็นไปได้ครับ
จนสร้างความมั่งคั่งขึ้นมาได้อย่างน่าทึ่งจริง
เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นเลยครับว่ายาโคบเป็นตัวละครที่มีหลายมิติมาก ๆ เลยนะ
ๆ ค่ะ
ทั้งฉลาดแต่ก็อาจจะมีแกมโกงนิด ๆ แต่ก็มีความสามารถในการปรับตัว การวางแผนเพื่อเอาตัวรอด แล้วก็สร้างอนาคตในสถานการณ์ที่แบบกดดันแล้วก็เสียเปรียบมากๆ
อือหือ
มันคือบทเรียนเรื่องการใช้สติปัญญา แล้วก็ทรัพยากรที่เรามีเพื่อพลิกสถานการณ์ให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเองให้ได้
สุดยอดเลยค่ะ แล้วผู้ฟังล่ะคะ คิดอย่างไรในเรื่องกลยุทธ์การต่อรองและการสร้างตัวของยาโคบนี้ ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ และอย่าลืมติดตามเรื่องราวของยาโคบกันต่อในตอนหน้ากับรายการท่องโลกไบเบิลทาง Bible Step ได้ใหม่ในตอนหน้าค่ะ
คิดเห็นอย่างไร หรือติชมรายการมาได้นะครับ รายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ที่นี่ ที่เดียว